สวัสดีครับ ผมชื่อเป้ครับ ที่ข้างหน้าผมนี่ก็คือปลานะครับ ตู้ปลา นี่นะครับ นี่ก็มีปลาครับ เป็นปลาหางนกยูงนะครับ ก็เป็นปลาแบบก็คือจะมีตัวผู้สองตัว ตัวเมียห้าตัวตัวนะครับ ก็รวมเป็นเจ็ดตัวนะครับ ตอนนี้นะครับ ที่อยู่หน้าผมนะ ก็ตอนนี้นะครับก็ คือ นี่นะครับ นี่ ถ้าเกิดตัวผู้เป็นสีฉูดฉาดหน่อยนะ สีก็คือสีแดงกับจะมีตัวหนึ่งสีเข้มๆอ่ะ ตัวนั้นน่ะ สีดำอ่ะ แล้วที่เหลือก็เป็นตัวเมียหมดเลยเนาะ นี่ครับน้ำนะครับก็ ก็คือผมมีตู้ปลาประมาณ เอิ่ม ประมาณหกสิบนิ้ว เออ แล้วก็ นี่ครับ ก็ควรจะให้อาหารปลาตอน ผมก็ไม่รู้อ่ะ ก็ลองดูอ่ะ ก็คือนี่ครับผมก็มีอาหารปลานะ นี่ครับคืออาหารปลานะครับ นี่กลับมาพอเดี๋ยวพอ มันกลับมาเดี๋ยวก็ให้แล้วอ่ะ เออ ก็นี่ครับ ปลาหางนกยูงนะครับ ก็จะเป็นแบบ นี่ครับ มันดูมันเดินเล่นนะครับ มันอยู่แต่ฝั่งโน้นกันนะครับ นี่ มันมาฝั่งนี้แล้วนี่ มันมาฝั่งนี้ครับ โอ้โห น่ารักนะ นะครับ นี่ ก็มันมีน้ำกำจัดคลอรีนออกไปด้วยนะ ควรใส่นะ ครับ ก็อันนี้ยังไม่ได้ใส่เลย นี่ครับ ปลามันอยู่ได้ดีนะ เออ ก็ผมถ่ายแค่คลิปสั้นๆนี่แหละ อ่ะ ก็ถ่ายเพื่อนๆครับ ตอนนี้ผมก็อยู่มีแค่นี้เพื่อนๆอย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะครับ เออ เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย